ต่อไปผมจะอธิบาย แต่ละปุ่มนะครับว่า เซตเครื่องยังไงครับ ปุ่มแรกครับ ระบบ auto นี่คือกดแล้วเครื่องจะทำงานแบบสักครู่นี้ครับเป็นระบบ Full Auto ลิ้นชักจะเข้าไปข้างในซีลแก้วแล้วลิ้นชักจะถอยออกมาครับ ระบบ manual ครับ ก็คือว่าแม้เราจะวางแก้วลงไปเนี่ย เครื่องก็ยังไม่ทำงานนะครับถ้าเป็นระบบ manual ถ้าจะซีล เราจะต้องกดที่ปุ่ม manual อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เครื่องมันทำงาน ปุ่ม manual roll ครับ เมื่อเรากดตรงนี้ฟิล์มจะหมุนเองตามที่เรากดครับ นะครับผมกดนี้1วินาทีนะครับฟิล์มก็จะหมุน1วินาที ปล่อยนิ้วฟิล์มก็หยุดหมุน นะครับ เป็นการบังคับให้ม้วนฟิล์มมันทำงานหมุนทำงานครับปุ่มต่อมาครับ Counter Zero นะครับเป็นตัว set zero ครับเซตตัวนับให้เป็น zero เมื่อกดแล้วเนี่ยจะเป็น00เครื่องนี้เราสามารถล็อกได้ไม่ให้ใครมากดเล่นได้นะครับซึ่งผมจะอธิบายอีกสักครู่ ปุ่มต่อไปครับคือ Extra Manual Sealing ครับ ปุ่มนี้เนี่ยเป็นการบังคับซีลอย่างเดียวโดยที่ฟิล์มไม่ได้หมุนนะครับ ทดสอบครับ กดครับ นะครับลิ้นชักเข้าไปแต่ซีล ฟิล์มไม่ได้หมุนครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ สอนวิธีใช้การทำงานของฟังก์ชัน Setting นะครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง P1 ครับ P2 P3 P4 P5 ครับ เริ่มแรกที่ P1 ครับกด1ครั้ง P1 นี่คืออุณหภูมิที่เราต้องการจะซีล ลูกศรขึ้นคือการเพิ่มอุณหภูมิครับลูกศรลงคือการลดอุณหภูมิครับ ผมตั้งไว้ที่180นะครับ ทิ้งเอาไว้ไม่กี่วินาทีจะกลับเข้าโหมด Standby พร้อมทำงานครับ P1 จบแล้วต่อไป P2 ครับ P2 ครับนี่คือ Open และ Close นะครับ OP นี่ถือว่าเป็น Open LOE นี่คือ Close นะครับ คำว่า Open เนี่ยหมายความว่า เราสามารถ set counter zero ให้เป็น0ได้นะครับ ถ้าผมกดตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น000หมดเลย แต่ ถ้าเราตั้งโหมด P2 ให้เป็น close นะครับ นั่นคือ จะไม่สามารถมากดปุ่ม counter zero แล้วทำให้ตัวเลขเซตเป็น0ได้ครับ นะครับ กดไปไม่มีผลนะครับ ถ้าเราอยากให้กดไปแล้วมันเป็น set zero ครับ ตั้ง P2 ให้เป็น open ครับ กด counter zero ครับ เป็น0แล้วครับ ต่อมา P3 ครับ P3 คือเวลาที่ใช้ในการซีลครับ หมายความว่าสังเกตว่าเวลาที่ลิ้นชักมันเข้าไปเนี่ย ตัวปั๊มมันจะปั๊มลงมา แล้วมันจะแช่อยู่ 1.5 วินาที ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะควบคุมได้ครับ โดยที่ตั้งที่โหมด P3 เราสามารถเพิ่ม วินาทีในการปั๊มแช่อยู่ ได้สูงสุดถึง 3 วินาทีครับ ตอนนี้ผมจะเซตกลับมาที่ 1.5 เช่นเดิมนะครับ มันจะปั๊มค้างที่ 1.5 วินาที โหมดต่อไปคือโหมด P4 ครับ P4 คือเวลาที่ ถาด จะไหลเข้าไป หลังจากที่เราวางแก้วแล้วเนี่ย ถาดจะใช้เวลาไหลเข้าไปอย่างตอนนี้ผมตั้งที่ 2.5 ก็คือเราจะมีเวลาจัดแต่งแก้ว 2.5 วินาทีก่อนที่ลิ้นชักจะถูกดูดเข้าไปนะครับ มาตรฐานโรงงานจะเซต P4 อยู่ที่ 1.5 วินาทีนะครับ ผมจะแก้ให้เป็น 1.5 เช่นเดิม โหมดสุดท้ายครับคือโหมด P5 โหมด P5 นี้เป็นการควบคุม การหมุนของฟิล์มนะครับ โดยที่ถ้าจะให้การหมุนของฟิล์มขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ ให้เซ็นเซอร์มันตัดหยุดการหมุนของฟิล์มเนี่ย ให้เราตั้งโหมด P5 ที่ 00 แบบนี้นะครับ 0000 แต่ถ้าเราต้องการให้ฟิล์มมันหมุนดอกต่อไป โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเซ็นเซอร์ เราสามารถตั้งเวลาได้ครับ P5 ครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ 0.1 วินาทีครับ จนไปถึง 6 วินาทีครับ ทดสอบนะครับ ผมจะให้ฟิล์มหมุนไปหาดอกต่อไปโดยที่ไม่ได้หยุดที่เซ็นเซอร์นะครับ จะหมุน 6 วินาทีนะครับ 1 2 3 4 5 6แล้วค่อยซีลครับ นะครับ โดยที่จะเซ็นเซอร์กับตัว mark เนี่ยจะไม่สนใจกันนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับเวลาที่เราตั้งละ เมื่อจะเลิกใช้งานเราก็กด power ครับ ลิ้นชักจะถูกดูดกลับเข้าไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ผมจะมีคลิปรีวิวของสินค้าของบ้านจำปาออกมาเรื่อยๆนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปคิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ